ถ่ายรูปเส้นหัวถ่ายรูป
กระต่ายกระต่ายช็อกโกแลต
ถ่ายรูปเจ้าของเนาะ
วางไปเลย
แม่
เอาไม่ได้รูปเจ้าของใดเนี่ยเค้ก
กลับกล้อง เอาบอกก่อน ถ่ายรูปเค้ก
จ้าเอ๋
อุ้ย
ถ้าเป็นเทอรี่
แม่
ปิดพัดลมก่อน ป้าจองกระต่าย แม่ทิวป้าจองกระต่าย
ถ่าย
แม่ แม่
แม่ทิวป้าที่จองกระต่าย
ไม่
ไม่ได้ป้าอูจอง
ย่าจอง สตรอเบอรี่ย่าจองอันนี้
อย่าเฝ้า
อยากเอาเหยียบ
ย่าจองอันนี้ย่าจองอันนี้
อาเล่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 โอ้แม่ทิวเฮ็ดแหมเอ็นเลยวะ
เบี้ยวเลยไปก็
หอ หอยนั่นเลย แม่ทิว
ไปชิวเฮ็ดยังอ่ะ
เปิดเพลง
เปิดเพลง
เอาหนึ่งอ่ะจุดเอาแม่ทิวจุด
เพลงนี่นะ
ตัวอามจุด
หอมนะ
ตัวเดียว
จุดแล้วจุดแล้วเย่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 
มามา
เย่
โอ้มาแล้วหลานสาวอ่ะ
เย่ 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 อ้าวหนึ่งสองสาม
ไป
Happy birthday to you Happy birthday to you เอาถือได้ไหม Happy birthday แอนดิวมาถือ
อันนี้ถือลูกถือแม่
Birthday
เอาถือ
Happy birthday to you เดี๋ยวอีกรอบหนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
มาเร็วดาพี่เร็ว
หอม
Happy birthday to you
เป้า
เดี๋ยว
อ๋ออธิษฐานก่อน
ออกมาเร็ว
อืม
เอ๊ะ
โอ้ ยวันเกิดใครคะ
เอามา
วันเกิดใครเนี่ย
เอาปลาในเด็กน้อยก่อน้
โอ
เอาปลาในเด็กน้อยก่อนเลย
ป้าจองกระต่าย
เดี๋ยวจะหยิบ
ป้าจองกระต่าย
มันเกิดแมทธิวปีกายนี่ค่อยม่วนมากแมทธิว
เอ อร้องเพลงอ่ะเจ๊
เอาไปเอาช้อนก้อนเปล่า
เอาไปเอาช้อนก่อนไปเอาช้อนก่อน อยู่เบิ่งดูน่ะผลงานมันน่ะ
ได้กันตา
เอากระต่ายเอาให้พี่ข้าวหอม แมงเออ
หอมเอาสตรอเบอรี่เอาสตรอเบอรี่
เอาไง
เออ กระสร้าง
เอาสตรอเบ
ห่วงกินอยู่เดี๋ยว
แต่
อรี่
แล้วรอป้าให้
แต่แต่แต่
เดี๋ยวเบิ้ง
อ่ะ
เอาเลยเอาเลยคุณ
ก็นั่นก็บอกป้าใส่ซ่อน เออชิวนะ
น้องอย่าเฝ้า
หอมกินมึงได้ให้กินเลย
ป้าเอาอันนี้
กินค้างนั่นละ
เอากระต่ายให้หอมอ่ะ
หยิบเอา
หอมเอาอันใด เอาเลยหยิบเอาเลย
อันนะครับ
คือเย็นข้าวกินเนี่ยในห้องโอ้
โอ้บอกจอย
อ๋อในห้องแอร์เย็นละเว้ยเนาะแอร์ใหม่เนาะ
โอ้
ข้างล่างแอร์ใหม่เนาะเย็นจนหนาวแล้ว ได้เบาเราดิน่ะ
อันนี้โอทอน
ทุกที่เปิด16อันนี้22ยังหนาวเลยดิว
พี่แช่
เอาเนี่ย
แทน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 
เปิดลบลบติดลบ
นั่น
เอาแน่มาเอาแน่
อ๋อเอาช้อนชิวช้อ
เอาช้อนเดี๋ยวซื้อกัน
น น้าอ้อมกระต่ายเด้อน้าอ้อม
อันนี้ก็ตาย โอ้
น้าอ้อมหลานสาวออกกระต่ายเด้อน้าอ้อม อย่าเด้อน้าอ้อม
เอาให
เนี่ยมีนี่อะไร
้หอมก่อนเพื่อนเลยให้เจ๊ก่อน
แขก VIP
น่ารัก
โอเคน่ะน้องยังไม่ยาก
ได้ยังเนี่ย
ให้เจ๊ก่อน
เอา โอ้ยเก็บจิ้มน้ำจิ้มเนาะบินน่ะ
โอเค
เอา
เอาไปย้ายเอาไปเก็บไว้ของตาแห้ว
พอแล้ว
เอาไปเช็คเบิ้งว่ามันตรงกันบ่เลทก็อยู่ในนี่แม่นบ่น่ะ
เดี๋ยว
เด็กมันมี
เอาเลทบ่มี
มันสั้นเดียว
โอ้
หน่อย
เอาแล้วอันนี้เธอไปเอามาแต่ใด
เอาชิ้นไหนน้องเที่ยวชิ้นไหนเล็กต้องเป็นอะไรเค้กอะ
นี่น้อง
เอาชิ้นไหน
อันนี้
เอาอันนี้เอาใส่พิเศษ
โอ้ เทลกินอะไร
โอ้ก็ดีเดียวว่ะ
เดือนนี้มันกิน
<laughs> ไม่แรงเลยอะทิว
ลงทางเดียว
โอ้
อ่ะ
เย่
น้อง
หมีน้อยหมีแบแบ
ไปเซ็นแล้วนะ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว